สวัสดีชาวแฟนคลับเกม Minecraft ทุกท่านกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดเป็น EP แรกเนาะ ต่อจาก part ที่แล้วที่ผมได้บอกไปในเอาชีวิตรอด hardcore นะครับผมว่า EP นี้จะเป็น EP แรกที่ผมเอามาเล่นเอาชีวิตรอดธรรมดา นะฮะ และเวอร์ชันที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้เป็นเวอร์ชัน snapshot 21w13a นะฮะ เป็น snapshot ที่ออกล่าสุดณเวลานี้เนาะ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ตัดไม้กันไปสักครู่หนึ่งนะฮะ หาทำเลก่อนตอนนี้ หาทำเลที่จะขุดหินก่อน จริงๆตรง spawn ที่ผมเกิดตะกี้มันมีถ้ำอยู่แต่ว่าผมไม่กล้าลง เป้าหมายของผมผมคิดว่าผม อาจจะหาแร่เหล็ก เลยนะฮะ เพราะว่ามันพอผมเล่น survival ธรรมดา โหมดที่ผมปรับมันเป็นแค่ normal เฉยๆเนาะมันไม่ใช่ hard เพราะฉะนั้นมันไม่ได้น่ากลัวมากขนาดนั้น ถามว่ามันเกิดไหมก็คงเกิดแหละ แต่มันคงไม่ได้เกิดเยอะแยะหรือว่ามันจะโหดขนาดนั้นเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด snapshot ตัวนี้ ถ้ำเข้ามาแล้ว เขาเรียกว่าอะไรแพะใช่ปะ แพะก็เข้ามาแล้วแพะไอ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ เนี่ย คือใน Bedrock มันมาก่อนแล้วแต่ว่า Java มันมาช้านะฮะ <sighs> ลูกเมียน้อย เราจำได้ว่า part ที่เราเล่นเอาชีวิตรอด hardcore อ่ะ part แรกอ่ะเราวิ่งตามหาแกะ แต่ว่า EP นี้เราไม่ต้องวิ่งเลย นี่สวยได้ครบ3แล้ว ตามหัวที่ผมคิดไว้นะฮะว่า EP นี้ผมจะขุดหินสักพักหนึ่งแล้วก็จะไปหาถ่าน ถ้าหาไม่ได้ก็จะเอาตอไม้พวกนี้ไปเผา แล้วก็จะลงเหมืองกัน เป้าหมายของผมนะ คือหาเหล็ก แต่ถ้าได้แร่อย่างอื่นมาก็ถือว่าเป็นโบนัสของคลิปนี้ละกันนะฮะ โอ้โหว้าว ไหลไปดิไหล ไหล ท่านเนี่ยท่านเนี่ยท่านเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้สิถ้าผมไม่ได้ถ่านผมจะไม่ลงเหมืองที่มันมืดๆนะฮะ เนื่องจากเป็นคนกลัวมอนทุนเดิมอยู่แล้ว เดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิด ตอนที่ผมอัปเดตเวอร์ชั่นแล้วผมแอบไปเล่นครีเอทีฟแร่เหล็กมันมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เห็นว่ามัน <laughs> โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะก็เลยโดนเปลี่ยน ให้มันดูเป็นหน้าตาคล้ายๆเหล็กมากขึ้น คล้ายๆเหล็กแบบต้นฉบับมากขึ้นเนาะ ทีนี้แหละจะได้ดู โอ้ยเกือบ ทีนี้แหละจะได้ดูง่ายๆหน่อย ทีนี้พอเรามาเล่น Survival เรารู้สึกว่าความกดดันมันจะลดลงไปหน่อย เพราะว่า ถ้าเราตายแล้วเราก็แค่วิ่งกลับไปเอาของเฉยๆ เนาะ เราไม่ต้องกดดันขนาดที่ว่า ถ้าตายแล้วก็ไม่ได้เล่นโลกนั้นเลยเหมือนรอบที่แล้วเนาะ ไอ EP ที่แล้วประสบการณ์น้อยจริงๆ ปา Ender Pearl ยังปาไม่ข้ามเลยบ่าเอ้ย แอปเปิลทองที่มีอยู่ตรงเนี้ย ไม่เก็บออกมากินด้วย สุดยอดมาก ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอนอนก่อนดีกว่าเนาะ นอนเสร็จตื่นเช้ามาแล้วค่อยลงทำกัน เออเนาะ แปลกเนาะ EP นี้แตกต่างจาก EP ที่แล้วค่อนข้างเยอะเลย EP ที่แล้วที่ผมเล่นเอาชีวิตรอดผมยังไม่ได้ของอะไรเยอะมากอะ มาดู EP นี้สิ ผมจะลงหาเหล็กแล้ว รวยฐานแน่ ยิ่งอนาคตได้ฟอร์จูนนะ รวยฐานแน่ บอกเลย ทำไมถ้ำเดียวมันดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรเยอะขนาดนี้ ถ้ามันเล็กอะ มันเล็กไม่พอนะ มัน เหมือนเขาวงกตยังไงไม่รู้ ดู อยากได้ถ้ำที่มันใหญ่ๆหน่อยอะ อันนี้มีแต่ถ้ำเล็กๆไม่พอเป็นถ้ำแบบคล้ายๆเขาวงกต โอ้โห อันนี้ นี่สู้ต่อหน้าเลย ไปน้องเขียวไป อีอย่าวิ่ง ไอ้ยูวิ่ง พูดอะไรเว้ยโอ้ มาอีกแล้วไอ้ลูกศรปริศนาเนี่ย ทำไม damage ขวานมันน้อยจังแฮะ มีตัวอะไรอีกไหม เขียว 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 เขียวเขียวเขียวไป อย่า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 บึ้มอย่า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 บึ้ม ต้องทำใหญ่ๆอย่างนี้สิ ว่าแต่เหล็กอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเริ่มมืดแล้วนี่วะนอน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  ตะกี้มันเขียว ไอ้ตา อีกนี่ อย่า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  อ๋อนี่เล็กเล็กเล็กไอ้เขียวอย่า เราไปฝั่งนู้นก่อนดีกว่าเพราะฝั่งนี้เรารู้แล้วว่าเป็นถ้ำใหญ่ ฝั่งนี้ก็ใหญ่แต่ว่ามันเชื่อมต่อกับพื้นด้านบน ถ้างั้นผมควรจะลงไปข้างล่างงั้นผมไปเอาอันนี้ก่อน นี่นะฮะที่ผมพูดถึง เนาะ ว่าแร่เหล็กมันโดนเปลี่ยนหน้าตาไปอีกรอบแล้ว หน้าตาเหล็กแร่แบบใหม่นี้มันดูไม่เหมือนแร่เหล็กอะมันดูเหมือนแร่ใหม่อะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะตอนที่เล่น snapshot 21W08B เนาะ โอ้ โอ้ น้องเขียวสาวกับซอมบี้ตัวหนึ่งสวัสดีว่าไงโอ้โอ้เตะตัวอีกแล้ว โอเค เป้าหมายวันนี้ถือว่าสำเร็จแล้วที่เราหาเหล็กได้นะฮะ ได้มา 12 เดี๋ยวเผาแร่เหล็กเสร็จเราก็จะขึ้นไปหาถ้ำใหม่กัน <laughs> ทำไมมันต้องมีดินมากั้นเป็นช่องนี้เนี่ย ไม่มีเหล็กหยุดแร่แบบแถวนี้จริงๆแฮะ สงสัยมันต้องลงถ้ำระดับลึกลงจริงๆ ตอนนี้เหล็กเรามี 11ขอเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม อีกสักนิดนึง อีกสักนิดนึงก็ยังดี ถ้ำใหญ่มาก เฮ้ย จริงแฮะ เนี่ยแถวๆนี้ไม่มีเหล็กเลยอะ มีแค่ถ่านกับ copper แสดงว่าใช่แน่เลย เหล็กโดนปรับแน่เลยแบบเนี้ย แต่ว่าก็พยายามใช้โล่ พยายามไม่ให้น้องเขียวมันระเบิดนะ ปล่อยไว้นี่แหละ ปล่อยไว้นั่นแหละ พยายามไม่ให้น้องเขียวมันระเบิดใส่โล่นะ เพราะว่าโล่จะเรา ไว้ลิ้น เพราะว่าโล่เราเนี่ยจะพังง่ายมากๆนะฮะ พังง่ายกว่า skele ยิงใส่นะ ผมพูดจริงเลย skele ยิงใส่นี่ว่าแรงแล้ว pillager ยิงหน้าไม้วัดนี่ว่าแรงแล้ว เจอ creeper เข้าไปนี่แบบพังไปขนมเลย เราจะไม่สร้างบ้านจนกว่าจะเจอหมู่บ้านนะฮะ เราจะปักหลักเหมือนตอนที่เราเล่นเอาชีวิตรอด hardcore นั่นแหละ ปักหลักแบบเดียวกันเลยเนาะ เราวิ่งมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ ถ้ำหายไปไหนหมด ถ้าผมหาไม่เจออย่างนี้ผมจะเป็นต้องขุดถ้ำที่ผมคิดว่าน่าจะลึกที่สุดแล้วนะ โอ้ ตกใจหมดบาเลย ทักทายกันแบบอื่นก็ได้ไหม เอ๋ โอ้โห นี่ชอบมีอะไรคนตื่นเต้นอยู่ตลอดเลย งั้นผมคิดว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็ กลับแล้วกัน เราจะขึ้นไงวะเนี่ย เราจะเดินทางไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> เจอดาวถือไทเดน ถือหอกเหรอเจอดาวถือหอกมันนี่แบบ ร้องไห้ อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงเนี้ย เห็นไหม นี่แหละที่มันเพิ่มเข้ามาใน snapshot ล่าสุด จริงๆ ไอ้ตัวนี้มันเพิ่มเข้ามาได้ น่าจะ 09 ไม่ก็ 10 มั้ง แต่ว่าตอนที่ผมเล่น hardcore มันเป็น snapshot 21W08B มันก็เลยยังไม่มีตัวนี้เข้ามาเนาะ ตอนนี้มองหา ซากปรักหักพัง หาเรือจมนั่นแหละ หาเรือล่ม เขาเรียกว่าเรืออับปางวะ พูดทอง mending สวย ขุดไวกว่า diamond อีก แต่ว่ามันพังอย่างง่ายเลย อุ้ยมาป่า น้อง เอามาเลี้ยงทั้งตัวเลย มานี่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  สวย ติดแล้วนะเอานี้ทิ้ง เนื่องจากเราเดินทางมาไกลแล้วเราก็ไม่รู้ว่าสปอนมันอยู่ตรงไหนแล้วนะฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เรากลับมาที่เดิมปะเนี่ย โลมามันถ้าจะไม่ผิดมันจะเพิ่ม effect speed ให้เราว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะฮะ ผมจำไม่ได้ว่ามีอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้ยแพะ แพะ เจอแพะ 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 จริงๆ เท่าที่ผมไปฟังใน snapshot มานะฮะ คือ โอ้ย คือแพะตัวนี้ถ้ามันเจอเรา มันจะไล่ชนเราให้เราตกภูเขาไปเลย ซึ่งมันจะมาพร้อมกันกับไบโอมภูเขาสูงเนาะ ว่าไงนอน ตอนนี้นอนน่ารักอยู่ น่ารักแค่ตอนนี้แหละ <laughs> จิ้มจิ้ม อันชา โอเค ไอ้นอน โอเคนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ เป็น EP แรกที่ผมมาเล่นเอาชีวิตรอด นะฮะ เป็นการเล่นเอาชีวิตรอดธรรมดา ซึ่งผมได้ทำตามเป้าหมายสำเร็จแล้วนั่นก็คือหาเหล็ก นะฮะ แล้วผมก็ได้โบนัสมานิดๆหน่อยๆด้วย ไปเจอของดีนั่นอะไรเดฟไตเดอร์เอาใส่ไว้ ซึ่งเราก็เจอแพะด้วยนะฮะ นี่ แพะเป็น ม็อบใหม่ใน snapshot นี้เนาะ ซึ่งผมก็เจอมันแล้ว เย่ เดี๋ยว EP หน้า ถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะหาหมู่บ้านเลยเนาะ แล้วก็น่าจะหาแร่นั่นนี่เพิ่มเติม นะครับผม โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ว่าไง ว่าไง โอเคก็ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP ที่ 2 เนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
When I